Superstar Academy โรงเรียนดนตรีและศิลปะการแสดงที่ไฮเทคที่สุดในเอเชีย ฟูจิโกะกล้องวงจรปิดของหายจ่ายจริง ที่สุดแห่ง LED MS LED
ผ่านอันดับ 9 ไปแล้วนะครับพี่แพมคุณภูมิครับ อันดับ 8 ผมหวังว่าน่าจะเป็นเรื่องของสาวๆบ้างเลยครับพี่แพม
อ๋อแน่นอนค่ะ อันดับ 8 ในใจพี่แพมนะคะ ต้องเป็น Week Pop Idol แน่นอน ที่มีน้องเมย์กับน้องปอมาแข่งร้องเพลงนะคะ ของไคลี่มิโนกันค่ะ
ครับนี่แต่ในสัปดาห์นี้นะครับ ตอนที่เราอยู่ในบ้านกันนะครับ
ใช่
มีการเปิดใจว่าเอ้ย เข้ามาในวงการได้ไง
ใช่
ถ่ายแบบคนนี้ไปเป็นตัวประกอบอะไรอย่างนี้
สมัยก่อนเนี่ยพี่เคยถูกข่มขืน ผู้ชายข่มขืนพี่ตั้ง10-20 คน
จริงเหรอฮะ
จริง
แล้วพี่ทำไงฮะ
แล้วพี่เนี่ยหลอกสามีเล่นยากมาก
อ๋อหลอกว่าไม่คือเป็น
คือพี่ไปท้องกับพี่เอกนะพี่จะแต่งงานกับพี่เอก แล้วปรากฏว่าพี่แท้ง พี่เอกก็ถามว่ามันสาเหตุอะไร เพราะอะไรต้องคาดคั้นจากหมอหมอก็เลยบอกว่าเคยผ่านอย่างนั้นอย่างนี้มา เราก็ตกใจเพราะหมอเขาก็ต้องพูดความจริงกับสามีแล้วว่าอาจจะไม่สามารถมีลูกได้เองและตอนที่พี่ได้ตุ๊กตาทองคือตอนแท้ง เพราะท่านมุ้ยเนี่ยให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่แท้งมาเล่าให้พี่ฟังว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไง แล้วก็ให้พี่เนี่ยอมพริกขี้หนู10 เม็ดอยู่ในปาก แล้วท่านมุ้ยบอกว่าคิดว่าตอนเด็กๆเราเคยเล่นตี หลับอย่างเงี้ยนะ แล้วให้เส้นขึ้นโตแล้วก็หน้าพี่ค่อยๆแดงแดงแดงออกไปยังไงเป็นไตและดีก็ห้ามอ้าปาก แล้วก็ปุ๊บโค้ดหน้าพี่ไปจากเส้นคอนี่นะตั้งแต่ตาพี่แบบพี่เผ็ดเผ็ดพิษเนี่ยที่ได้ตุ๊กตาทองฉากนั้นนะ ท่านมุ้ยทำให้พี่ท่านมุ้ยพูดเลยบอกว่าฉันบอกแล้วว่าฉันจะทำให้แกได้ตุ๊กตาทองต้องได้ตุ๊กตาทองจริง
ใช่ ก็มีพี่กอล์ฟนะคะ พี่แบงค์ที่พูดว่าเคยไป cast ภาพยนตร์เรื่อง Bangkok Dangerous ด้วยกันนะคะ แต่พี่แบงค์ก็ได้บทนั้นไป
ก็จนได้มา cast หนังบางกอกเดนเจอรัสนะครับ เป็นเกี่ยวกับมือปืนใบ้อะไรเงี้ยฮะ
ๆ
แล้วจริงๆแล้วผมไป cast มานะบางกอกเดนเจอรัสอะ ผมไป cast มาไป cast มาไปด้วย บางกอกเดนเจอรัสก็ให้เป็นคนใบ้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือโจทย์เดียวกัน
โจทย์เดียวกัน
อ๋อ นี่คือหนึ่งในแคนดิเดต แต่คนที่ได้คือพี่แบงค์
คนนี้ได้
เหรอ
หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าเกิดไม่ทันฟลุกเกิกพลมาจาก music ของทาทายังในอดีต
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
music อันแรกก็คือคิดถึงเธอของแรปเตอร์เว้ย
จริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปิด YouTube ดู
บนฟ้า มีหน้าเธอบนนั้นส่งยิ้มสื่อความหมายหวังให้เธอรู้ความในใจ
แป๊บเดียวเลยอะถ่ายปุ๊บแบบอีก2 วันเอาอีกแล้วอะพรุ่งนี้ไม่สายทาทา
น้องๆก็มาให้นามบัตรเราเป็นคนใน RS หลังจากนั้นเขาก็พาเราอะถ่าย MV ของโบสุนิตา นั่นคืองานแรก หลังจากนั้นเราก็เป็นเจ้าแม่ MV เราถ่าย MV เยอะมากเลยอะประมาณ 25 เพลงได้อะ
ถ้าเพื่อฉันเผลอ บังเอิญฉันถามเธอไป
week นี้นี่พี่แพมรับบทหนักด้วยนะครับ เป็นเทรนเนอร์ของน้องๆทุกคนในบ้านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเทรนเนอร์ในการ train เรื่องการใช้เสียงและก็การร้องเพลงบนเวทีค่ะ
ผมสับสนมากครับที่เขาบอกว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยที่เหลือเนี่ยนะครับสับสนกับโจทย์นี้มาก
ครับ
เขาสับสนเรื่องอะไรกันนะครับ
จริงๆ แล้วเนี่ยการเป็น pop idol หมายความว่าถ้าเราจะต้องเป็นศิลปินคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกเพลงที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าเอามาร้องในรูปแบบของเราเอง แล้วก็เป็น pop idol ของคนอื่นได้ด้วย
Baby L มองทางนู้นไม่มี O มองทางนี้ไม่เจอ V มองทางไหนถึงเจอ E ในการที่เรียกว่ารัก
วันตะก็ตะกี้นะ ตะกี้นะ
คงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง
จะดาดาจะจะจะดาดาปูจะจะดาดาจะจะจะดาดาปู
ถ้าหัวใจ
สัปดาห์นั้นเนี่ยพี่แพมหนักใจกับการสอนซูเปอร์สตาร์คนไหนมากที่สุดครับ
ใน week นั้นเนี่ยก็จะมีพี่จิ๊กที่จะยากหน่อยแต่ว่าพี่จิ๊กขยันมากนะคะเริ่มด้วยการนับจังหวะก่อน นับจังหวะไม่พอต้องมีตบมือแล้วก็เต้นตามด้วยเพื่อให้เข้าใจถึงจังหวะก่อน แต่พี่จิ๊กขยันมากไม่ว่าพี่จิ๊กจะไปถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดตี 1ตี 2จะขับรถมาเพื่อมาเรียนร้องเพลงทุกวันเลย
ไม่เกรงใจพี่แพมเลยเหรอครับ
ตี 2ก็มาเคาะประตูค่ะพี่จิ๊กมาแล้วค่ะ พร้อมที่จะเรียนร้องเพลง
ขนาดนั้นเชียว
ใช่เพราะว่าพี่จิ๊กทั้งต้องร้องด้วยแล้วก็เต้นด้วยยากมาก แล้วก็ยังมีพี่กอล์ฟอีกที่ตอนนั้นประทับใจมากที่ร้องเพลงแฟนจ๋านะคะ พอขึ้นไปร้องใช่ก็ทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็จริง ๆ เพลงนี้ร้องยากมาก มีทั้งภาษากลางภาษาใต้นะคะ ภาษาเหนือซึ่งต้องท่องยากมากเลย แต่ว่าพี่กอล์ฟก็สามารถ และจำได้ตอนนั้นที่เรามีการสอนร้องเพลงกันเนี่ยมีโจทย์ว่าถ้าวันนี้จำเนื้อเพลงไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน พี่กอล์ฟก็เป็นอยู่คนเดียวที่จำเนื้อเพลงยังไม่ได้ เพราะว่ามันยากจริงๆค่ะ
ขนาดนั้นเชียว
อันนี้นี่ต้องบอกว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเขาเก่งเรื่องของการเลือกโจทย์นะครับเอาเพลงของซูเปอร์สตาร์มาก็คือพี่เบิร์ดธงชัย
ใช่
ได้แล้วแค่เพลงก็มาก่อน
ถ้าไม่เก่าจริงนี่อย่าร้องเพลงพี่เบิร์ดเลยนะคะ ยากมาก
แฟนจ๋ากลับมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่แต่ถึงไม่
และตอนท้ายก็ยังมีน้องมะหมี่ที่ขึ้นมาช่วยสร้างสีสันให้บนเวทีด้วย
ก็มาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแต่ละลาแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่แต่ที่ไม่โอ้ โอ้แม่ยอดช่วย
ผมจำได้ว่าแกเนี่ยมาปรึกษาเลยนะครับว่าเฮ้ย ควรจะดีไหม เพราะว่าถ้าเกิดมันแป๊กขึ้นมานี่ตายเลยเพราะว่าต้องมีการวิ่งไปมุมนู้น วิ่งไปมุมนี้ระหว่างร้องเนี่ยพลังเสียงขับออกมาเหนื่อยด้วยหอบอยู่แล้วจะเปล่งพลังเสียงมาได้ยังไงแต่สุดท้ายด้วยความพยายามก็สำเร็จด้วยดี
ค่ะ แล้วก็ยังมีน้องตั๊กนะคะ แล้วน้องไมค์ที่ร้องเพลงคู่กันเพลงของพี่เจเจตรินค่ะ
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นการแสดงที่น่ารักเป็นในสไตล์ของไมค์แล้วก็น้องตั๊กค่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ไฮไลท์เนี่ยน่าจะเป็น battle วันนั้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ วันนั้นเนี่ยก็จะมีน้องเมย์กับน้องปอมาร้องเพลงกันนะคะ ก็ผลัดกันแสดงความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็จะดูเซ็กซี่หน่อยค่ะ
ลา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  แ
ค่ร้องให้เพราะก็ยากแล้ว แต่นี่ต้องมีท่าเต้นประกอบด้วยเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากก็ฝึกซ้อมกันหนักมากค่ะ
I just can't get you out of my head.
จริงประทับใจทุกโชว์นะ แต่ว่าปอชอบก็จะเป็นโชว์ปอเมย์เพราะว่าเป็น battle ของปอค่ะ เพลง Can't Get You Off My Head
และสุดท้ายสุดว่าสัปดาห์นี้นี่ใครออกนะคุณเพชรจ้าจำได้ไหม
รู้สึกว่าจะเป็นน้องปอ
น้องปอนะครับผมก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าทุ่มเทจริงๆ แล้วก็เป็นตัวที่ขึ้นไป battle กับทีมด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาดูดีกว่านะฮะว่าความรู้สึกของน้องปอหลังที่ต้องออกจากรายการซูเปอร์สตาร์เนี่ยเป็นยังไงครับ
ทำออกมาเต็มที่แล้วนะคะ ผลจะเป็นยังไงเนี่ย ปอก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรกับมันอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ จริงๆ ปอเข้ามาเล่นรายการนี้เพราะว่าอยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วอยู่มาได้ถึง6 week เนี่ยปอถือว่า ปอโอเคแล้วค่ะ ก็ไม่เสียใจเลย
หล่อๆอย่างเงี้ยนะครับ บางที งานเขาจ้างกันเป็นแสนได้โกนหัวนี่ไม่โกนนะ
ไม่โกนไม่โกน
อันนี้เราไม่ต้องจ้างแม้แต่แดงเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ลงทุนทำเลย
นี่แถมเขาเป็นนายแบบอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่ทำอะไรแบบตลกตลกใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหม
ผมจำได้ครับ แล้วมีช็อต replay ครับ โอ้โหวันนั้นคุ้มเลยครับ
ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์เลยทำเอง
ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเพลงรายการ SUPERSTAR และเพลง Fantasy World สามารถดาวน์โหลดริงโทนได้แล้ววันนี้ เพียงกดดอกจัน 4946